วันนี้เอาอะไรมาประมูลครับ
ก็วันนี้เรามีเสื้อครับผมเป็นเสื้อแจ็คเก็ตยีนนะฮะที่มาร่วมประมูลกันจะเป็นเสื้อที่มีประวัติมายาวนาน
ใช่ ประวัติเลยเหรอฮะ
มีประวัติเขามีประวัติ
จริงๆมันเป็นเสื้อที่บังเอิญเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยแบบว่าเอามาประมูลเหมือนกันเพราะว่าบางทีแฟนคลับที่เขาเอาไปอะไรเงี้ยเผื่อเขาอาจจะเอาไปใส่เป็นคู่กันด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับ เขาก็ใส่มาคู่กันเลยเวลามาเจอเราอย่างเงี้ยฮะ
อ่าครับผม
ที่มามันได้มาได้ยังไง
ประวัติมันอ่ะ
คือเราได้มาแตกต่างกันฮะพอผมเป็นคนไปซื้อมาผมไปออกงานมาแล้วเราก็ติดใจเราก็เลยซื้อกลับมาแต่ใช่
เหมือนกัน
ซื้อมาเผื่อด้วยเหรอ
ไม่เผื่อ
ไม่ ต่างคนต่างซื้อฮะต่างคนต่างซื้อ
คือ ไม่ใช่คือตอนนั้นพวกยังไม่เห็นว่าเขาซื้อ
ใช่เปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่แต่ด้วยความว่าเราเห็นว่ามันเสื้อมันสวยดีแล้วเรารู้ว่ามันแบบน่าจะใส่ออกงานได้ก็เลยซื้อมาแต่ว่าบังเอิญดันไปเหมือนพี่โอมพอดีไง
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้ว เคยใส่มาด้วยกันมาแล้วเคยใส่มาเจอกันมา
ยังครับยังครับผม
ยัง ไม่เคยคู่กันเลยครับ
ครับ
แต่มันเป็นเสื้อคู่เสื้อเดียวของเราไงเสียดายไหมอ่ะ
โอ้ยจริงๆเรามี
ไม่เสียดายฮะก็เป็นการกุศลไปวันนี้ก็ได้ใส่ครั้งแรก
ครับ ครับ
คู่กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะได้ไปเท่าไหร่คะ
วันนี้ของผมได้ไป 30,000 บาทใช่ 30,000 บาทครับ
ของฟุกได้ไปเท่าไหร่นะ
80,000 บาทครับ
80,000 บาทใช่ครับผม
80,000 บาท
รู้สึกไงได้ร่วมทำบุญด้วยในครั้งนี้
รู้สึกดีใจครับรู้สึกแบบเอ้ยคืองานนี้เป็นงานการกุศลที่แบบ 100% เลยเราไม่หักเลยเราหักให้กับแบบพวกแบบโควิดนะฮะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือก็รู้สึกแบบอิ่มบุญไปทั่วหน้าใช่ใช่
ก็เหมือนที่พี่โอมบอกว่าวันนี้พวกเราก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานแพรวครั้งนี้เนาะเพราะว่าเงินทุกๆบาททุกสตางค์เขาก็ส่งมอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนานะครับเราก็รู้สึกดีใจที่เงินตรงนี้เนี่ยจะได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางโควิดด้วย
ครับผม ใช่ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เอาที่ได้เสื้อเราไปไหมคะเสื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราซักยัง
<laughs>
ซักแล้วใช่ไหม
ล่าสุดใส่น่าจะยังไม่ได้ซักเท่าไหร่
ของผมก็มีกลิ่นอยู่บ้างครับกลิ่นน้ำหอมกลิ่นน้ำหอมก็ฝากดูแลเสื้อตัวนี้ให้ดีนะครับผมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็แบบอิ่มบุญไปแล้วก็แบบเสื้อตัวนี้ก็รักษาไว้ดีๆนะครับ
อ่า ครับผมก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับที่ร่วมเขาเรียกว่าอะไรร่วม
รวม
ประมูลเสื้อของพวกเราด้วย
สร้างสะพานการกุศล
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมือนที่พี่โอมบอกแหละว่าฝากดูแลรักษาด้วยเพราะว่าเสื้อทุกตัวเสื้อผ้าทุกตัวอย่างเงี้ยพวกก็รักหมดทุกตัวอะไรเงี้ยบางทีเราเอามาประมูลเราก็แบบเหมือนส่งมอบของที่เรารักให้กับแฟนๆเราด้วยครับผม
นั่นแน่ ครับ อ่า
อย่างคู่เราเป็นคู่รักนักทำบุญเพราะว่าช่วงที่โควิดที่แบบมาปุ๊บก็ทำบุญอ่ะโอมก็มาอนุโมทนาอะไรเงี้ยต้องคุยกันไหมหรือว่ายังไงเวลาทำบุญ
ก็มีคุยกันครับมีคุยกันก็แบบเอ้ยก็น้องก็ดีใจด้วยที่แบบเอ้ย่ทำนั่นทำนี่
ใช คือบางทีเราไปทำบุญนะถึงแม้เราไม่ได้ไปด้วยกันแต่ว่าก็ยังมีแฟนๆที่เขาไปทำบุญกับเราเขาก็ยังถามหาต่างคนต่างถามหาแหละคืออย่างกูไปทำบุญเองอย่างเงี้ยก็มีแฟนๆมาถามหาว่าพี่โอไม่มาเหรอปีหน้าเอาพี่โอมาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าทุกครั้งที่เรามีงานทำบุญเราก็จะคุยกันแล้วก็เผื่อบางทีมีอะไรเราก็จะแบบช่วย
ครับ ฮะ
อนุโมทนา
อนุโมทนากับเขาด้วยครับ
จะมีโอกาสแบบร่วมรวมตัวกันไปทำคู่กัน
แน่นอนครับก็อาจจะมีโปรเจกต์บ้างมีโปรเจกต์ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงฮะ
ทำบุญร่วมชาติในความร่วม
โอ้โห
โอ้ยแรงไปแม่
อ๋อหรอไม่ได้หรอ
จริงๆจริงๆโปรเจกต์บุญทริปใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คิดแบบเป็นแบบไหนไว้บ้างไหมคะ
มีคร่าวๆบ้างเนาะที่แบบไปทำบุญกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริงๆเหมือน ใช่แล้วที่เราจะเหมือนแบบนำของไปบริจาคอะเนาะ
ใช่ครับใช่
ก็อาจจะเป็นแบบเอานำของไปบริจาคแต่ว่าทีนี้น่าจะไปบริจาคที่ไหนก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะไปที่ไหนนะครับ
ครับ
จริงๆทำบุญหนักอย่างนี้มีเรื่องมูเตลูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อ๋ออะไรนะครับ
ฟุกน่าจะมีเพราะถูก
คุณน่าจะเชื่อนะคะแล้ว
react ขนาดนั้นพี่ว่าต้องได้แล้วลูก
มูเตลู
มูเตลู
อ๋อ
รู้จักไหมครับ
อ๋อรู้จักครับรู้จักรู้จัก
มีบ้างไหมคะมีบ้างไหม
ฟุกไม่มีฟุกไม่มีแต่คือเราเป็นคนเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
จริงเหรอ
เราก็เลยแบบทำดีเฉยๆไม่ได้หวังอะไรมากครับ
เออ
อ๋อโอเคโอเค
มีไหมครับ
พี่ออมมีไหมฮะ
ก็สวดมนต์ไหว้พระแค่นั้นโอเคแล้วครับผมเรานับถือพระนับถือพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
ไม่ต้องมีพกของคงของขลังอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้มีขนาดนั้นฮะ
จริงๆฟุกก็ขลังอยู่แล้ว
โอ้
ของขลังไง
ขังเราอยู่ในบ้านเลย
พกไปตรงไหน
ขลัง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 
พกใส่กระเป๋าฮะใส่กระเป๋าพกพาง่าย
กระเป๋ากางเกง
<laughs> กระเป๋าเป้นี่แหละฮะ
ขอซื้อ
ไม่ใช่หมากระเป๋าโทษโทษโทษ
ครับครับ
จริงๆงานคู่ยังมีกันอยู่อีกไหมครับงานคู่
มีครับมีก็จะมีเป็นงานแบบอย่างเช่น ละครด้วยกันงาน meeting ที่ meeting คู่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆประมาณ
meeting คู่เมื่อไหร่
คร่าวๆประมาณ
ปลายเดือนตุลา
ตุลาเนาะหรือว่าต้นเดือนพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ต้นเดือน พฤศจิกาปลายเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกาครับซึ่ง
ใช่
แล้วจะมีละครคู่กันอีก
ที่
ใช่ฮะละครคู่กัน
เรื่องอะไร
ละครคู่รัตติกาลครับผมตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
แต่ว่าเห็นบอกว่าจะมีซีรีส์ที่คู่กันเลยที่เป็นแบบพระนางเหมือนเดิมอะไร
อืม
อ๋อ
น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เขา
อันนี้คุยลงตัวยังคะ
น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่กำลังผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่
กำลังพูฟอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับแต่ว่าก็จะมีแบบโปรเจกต์ประปรายที่ตอนนี้เราก็คุยกันแล้วก็
ต่อไป จำได้ไหม
อ่าใช่ก็จะประมาณแบบกำลังคุยกันแต่ว่าประมาณprocess
อ่า
ก็ประมาณ80%แล้วแหละเนาะเราคิดว่าครับ
ครับผม
แฟนคลับไม่รอเกอร์ใช่ไหมสำหรับคู่เรา
ไม่เกอร์ครับไม่เกอร์ฮะ
ไม่น่าจะเกินน่าจะมีอะไรให้เห็นกันตลอดทั้งปีเนาะเพราะว่า
ก็อยากหาอะไรมาให้ทำตลอดฮะทำตลอด
ครับ
แยกจากกันไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้พี่อินจังเลยอ่ะ
เราฝากซีคู่เรายังไงคะจะไม่ไปไหน
เออคู่เราจะทำบุญร่วมชาติต่อไป
ก็
ขอบคุณงานขอบคุณ
<laughs> ฝากแฟนๆติดตามผลงานต่างๆของพวกเรานะครับก็เราก็จะหาอะไรมาให้แฟนๆได้เล่นร่วมสนุกอยู่ตลอดแล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะสนุกไปด้วยกันกับพวกเรานะฮะมาสนุกไปด้วยกันฮะ
ครับก็ฝากแฟนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับเหมือนอย่างที่พวกเราบอกไปว่า ผลงานอะไรต่างๆที่บางทีบางอย่างเรายังไม่สามารถที่จะบอกได้หรือบางอย่างที่ทุกคนรู้แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ครับผม
โอเคครับ